สวัสดีครับ ผมกาจากดีแคทลอนสาขา Saphanmai นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าที่ดีแคทลอนสาขา Saphanmai ของเราเนี่ย เมื่อลูกค้าซื้อเครื่องออกกำลังกาย ทางเรามีการประกอบและจัดส่งให้ฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ เพียงลูกค้ามาซื้อสินค้าหน้าร้าน และแจ้งความประสงค์กับพนักงานว่าต้องการให้ประกอบและจัดส่งให้ถึงบ้าน หลังจากนั้นให้ที่อยู่และเบอร์โทรหลังชำระเงิน อืม และสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์ล่ะ สำหรับลูกค้าออนไลน์นะครับที่สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ decathlon ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพียงแค่ลูกค้าคอมเมนต์ว่าให้สาขา Saphanmai ประกอบและจัดส่งให้ เฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะครับ สำหรับจักรยานก็เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่ลูกค้าแจ้งพนักงานให้ประกอบและก็จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าออนไลน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ อย่าลืมเช็คประตูบ้านกันด้วยนะครับว่าสินค้าเข้าได้หรือเปล่า เพียงเท่านี้คุณก็รอรับสินค้าของคุณที่บ้านได้เลยครับผม